ค่ะกลับมาติดตามเรื่องของตู้แช่วัคซีนกันหน่อยนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยคนที่เขาทำเรื่องของการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับตู้แช่ต่างๆเนี่ยเขาก็มองเห็นโอกาสว่าเดี๋ยววัคซีนมานะคะ
ครับ
จะต้องมีตู้แช่ยาโดยเฉพาะเจาะจงเพราะว่าอุณหภูมิที่ควบคุมอันนี้ก็สำคัญมากๆ
ครับ
ดังนั้นค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูหนึ่งในผู้ประกอบการที่เขาปรับตัวตรงนี้ถือว่าเป็นเจ้าแรกเลยนะคะ ที่สร้างตู้แช่ยาสำหรับโควิดขึ้นมาไปติดตามรายละเอียดที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
ในวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ วัคซีนถือว่าเป็นความหวังในการฟื้นเศรษฐกิจกลับขึ้นมาค่ะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการเก็บรักษาวัคซีนไว้ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ เพื่อให้วัคซีนมีประสิทธิภาพสูงที่สุดค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีผู้ประกอบการคนไทยค่ะ ที่เขาสามารถคิดค้นตู้แช่วัคซีนตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็มีหลายโรงพยาบาลที่ได้สั่งซื้อไปแล้ว เพื่อรองรับวัคซีนที่กำลังจะมาถึงค่ะ หนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีความต้องการสูงไม่แพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า ก็คือตู้แช่วัคซีนที่มีประสิทธิภาพ โดยมีผู้ประกอบการไทยที่เห็นโอกาสในวิกฤตนี้ ได้ต่อยอดธุรกิจตู้แช่เย็น สู่ตู้แช่ยาที่มีอุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียส สามารถแช่วัคซีนแอสตราเซเนกา ซิโนแวค รวมถึงจอห์นสันแอนด์จอห์นสันได้ และเมื่อมีการวิจัยวัคซีนโควิด สิบเก้า ในเฟสที่ สาม ตู้แช่ยาจึงกลายเป็น Product Hero ของบริษัท โดยในเดือนมกราคมมียอดขายเพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
บริษัทธนวันเครื่องเย็นเนี่ยมีการดำเนินธุรกิจเป็นตู้แช่ทั่วไปก่อนนะครับเป็นตั้งแต่ปีพุทธศักราชพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าก็เป็นตู้แช่แข็งตู้แช่เย็นทั่วไปใช้ในโรงแรมร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สัก สี่ห้า ปีก่อนหน้านี้นะครับก็มีการเข้ามาพัฒนาในเรื่องของตู้แช่ยาตู้แช่วัคซีนคือทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีการ develop อาร์ แอนด์ ดี มาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าจุดที่พีคที่สุดก็คือในช่วงประมาณต้นปีที่ผ่านมาประมาณเดือนมกราคมเพราะว่ามันมีกระแสในเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็มียอดคำสั่งซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะสำหรับตู้แช่ยาที่จะเอาไปแช่วัคซีนซึ่งของเรามีการพัฒนามาเป็นรุ่นที่สองก็คือเป็นโมเดลใหม่ที่สามารถมีมีประสิทธิภาพ มากขึ้นเก็บความเย็นได้ดียิ่งขึ้นนะครับทำความเย็นได้ดียิ่งขึ้นรวมถึงมีการนำระบบ ไอ โอ ที หรือว่า Internet of Things เข้ามาในการที่จะ report รายงานแล้วก็เก็บ Data นะครับเพื่อเอามาวิเคราะห์ในเรื่องของการทำความเย็นคือคือไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกนี้นะครับไอตัวเนี้ยถ้าเกิดตู้แช่ยามันมีปัญหาเนี่ยมันสามารถแจ้งเตือนนะครับไปยังแอปพลิเคชันนะครับไปยังแอปพลิเคชัน ไลน์ ด้วยนะครับอีเมลนะฮะโทรศัพท์ออกก็ได้นะครับโทรศัพท์ไปเตือนหรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ตรงเนี้ยมันเป็นระบบที่เข้ามาช่วยในการที่จะควบคุมประสิทธิภาพของของตู้แช่
ตู้แช่วัคซีนของ meditech Center ใช้กระจกหนา สาม ชั้นที่ลดการเกิดฝ้าและหยดน้ำ กันความเย็นได้ดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ควบคุมอุณหภูมิได้เสถียรกว่าตู้แช่ทั่วไป และเมื่อเทียบกับตู้แช่ยาจากต่างประเทศที่ราคา สามถึงสี่ แสนบาท ก็มีประสิทธิภาพสูงถึง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในราคาเพียง เจ็ดถึงแปด หมื่นบาทค่ะ
ตู้แช่ยาของเราจะวิ่งตั้งแต่สองถึงสี่ ดังนั้นเนี่ยสองถึงสี่มันยังอยู่ในเลนจ์ที่ทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติเขายอมรับได้ว่า ตู้แช่ยาควรจะอยู่ในอุณหภูมิสองถึงแปดองศาสองไม่เกินแปดองศาแต่เราสามารถบีบให้แคบมาได้ที่สองถึงสี่องศาซึ่งเป็นประสิทธิภาพที่อยู่ประมาณแปดสิบประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตู้ยาเมืองนอกแต่ในราคาที่ต้นทุนต่ำกว่าอาจจะไม่ถึงแสนตรงนี้มันทำให้ทำให้สามารถซื้อได้จำนวนเยอะขึ้นสามารถไปเก็บวัคซีนได้เยอะขึ้นแล้วไม่ได้ลดประสิทธิภาพของยาตรงนี้ผมเชื่อว่ามันสามารถที่จะ ไปในตลาดได้ได้ดียิ่งกว่าครับแต่ณปัจจุบันของเรามีการผ่านมาตรฐานโรงงานอุตสาหกรรม ไอ เอส โอ หรือว่า ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง รวมไปถึงคุณภาพในการเทสผ่านทางห้องแลบก็สามารถทำให้ผู้ที่เอาไปซื้อหรือผู้ที่เอาไปนำไปใช้หรือว่า user เกิดความมั่นใจได้ว่าตู้แช่ยาวัคซีนของ meditech Center มีประสิทธิภาพครับ
ปัจจุบันสถานพยาบาลในพื้นที่สีแดง อย่างโรงพยาบาลสมุทรสาคร โรงพยาบาลบ้านแพ้ว และโรงพยาบาลกระทุ่มแบน ได้เริ่มทดสอบตู้แช่ยา เพื่อเตรียมรองรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่กำลังจะเข้าไทยในปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ และเตรียมพร้อมฉีดวัคซีนให้กับแพทย์พยาบาลแนวหน้า รวมถึงผู้ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงค่ะ
ตัวตู้แช่ยาของเรานะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราได้มีการเข้าไปจอยกับ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับในการที่จะไปโรดโชว์ตามประเทศกลุ่มแม่น้ำโขงอย่าง ซี แอล เอ็ม วี หรือว่ากัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนามเราได้มีการเข้าไปลอง test อยู่แล้ว เข้าไปหาผู้ซื้อใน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 ประเทศกลุ่มประเทศพวกนี้นะครับโรงพยาบาลของไทยเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยอย่างโรงพยาบาลเกษมราษฎร์หรือโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยได้มีเริ่มมีการขยายนะครับในการที่จะไปลงทุนในต่างประเทศ เช่นประเทศที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับเราก็คิดว่าการที่เอกชนไทยไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยอาจจะสามารถพาตู้แช่วัคซีนของเราเนี่ยไปเป็นที่รู้จักในต่างประเทศได้
แม้สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า จะผ่อนคลายหลังมีวัคซีน แต่ตลาดตู้แช่ยาและผลิตภัณฑ์ยารวมถึงวัคซีนยังเติบโตจากปัจจัยสังคมผู้สูงอายุและการพัฒนาทางการแพทย์ ปัจจุบันตลาดตู้แช่ยาของไทยมีมูลค่าราว สี่ถึงห้าร้อย ล้านบาทต่อปี ขณะที่ความสามารถในการผลิตตู้แช่ยาของคนไทยเป็นที่ยอมรับทั่วโลก ซึ่งจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจ โดยเฉพาะการส่งออกไปกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี ดังนั้นผู้ประกอบการไทยที่เห็นโอกาสและปรับตัวตามกระแส ถือว่าเป็นโอกาสใหม่ทางธุรกิจได้ค่ะ
นี่แหละครับการปรับตัวที่รวดเร็วของผู้ประกอบการนะครับการที่จะตัดสินใจเชิงธุรกิจนี้ต้องเร็วจริงๆเห็นภาพชัดว่าวัคซีนมาแล้วหลักล้านโดสปรับรูปแบบโมเดลธุรกิจเลยมีการวิเคราะห์เจาะจงว่าจะต้องปรับตู้แช่รองรับสำหรับวัคซีน
อืม ค่ะ อ่านะคะทำประสิทธิภาพได้ดีแล้วก็ราคาถูกกว่าของเมืองนอกตั้ง
อืม ครับ
สี่ห้า เท่าเลยทีเดียวอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเลยนะคะ
อืม ครับ